ตอนที่ 53 เคยจูบครั้งเดียว ไปจิงยิ้มและพยักหน้าหลังจากที่เขาจากไปเซียวหยางก็เหลือบมองทุกคนใบหน้าที่เด็ดเดี่ยวของเขาเย็นชาริงจังและเสียงของเขาต่ำแต่เขาแสดงความรู้สึกของการฆ่าอย่างอธิบายไม่ได้ มีใครได้รับบาดเจ็บบ้างไหม ไม่ ทุกคนส่ายหัวโดยน้องชายของฉันเสนอชื่อและพวกเขาก็ระวังซอมบี้มากแม้แต่คนที่อ่อนแอที่สุดก็ยังหน้าแดงและส่ายหัวใบหน้าที่อ่อนแอของเขาก็ฉายแววมั่นคง ฝ่ามือที่เปราะบางของเขาก็กำหมัดแน่นเขามองไปที่ทุกคนและพูดอย่างชัดเจนฉันจะทำงานหนักเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นและจะไม่ลากคุณกลับไปถ้าได้รับบาดเจ็บจากซอมบี้ เพื่อเห็นแก่พี่น้องของฉันได้โปรดฆ่าฉันเถอะ คุณหลิวหัวหยุดพูดและในที่สุดเขาก็สะดุดกลับมีเพียงความรู้สึกตื่นตระหนกในใจราวกับว่าเขาหายใจไม่ออกเขาสามารถฆ่าศัตรูและซอมบี้ได้เขาสามารถวิ่งไปข้างหน้าได้ แต่การฆ่าตัวตายหัวใจของเขาเจ็บปวดซึ่งอึดอัดมากกว่าเขาสูญเสียความรักหลายครั้ง ฉันไม่อยากเป็นสัตว์ประหลาดที่หมดสติซูเสี่ยวโปพูดดวงตาของเขาเป็นสีดอกกุหลาบและแม้แต่เสียงของเขาก็สั่น จริงๆแล้วเขาไม่อยากตายเลยเขาอยากมีชีวิตที่ดี ไปสิทำอะไรอยู่ไม่ดีเหรอหลี่ยี่เห็นว่าบรรยากาศตึงเครียดจึงรีบสาปแช่งแต่เขาจับมือลูกชายแน่นขึ้นราวกับว่าเขากลัวอะไรบางอย่าง พ่อมันเจ็บเสียงแผ่วเบาของหลี่เฉียงดังขึ้นแล้วหลี่ยี่ก็หันกลับมามองยิ้มอย่างเชื่องช้า รอยยิ้มซีดๆนั้นไม่เต็มใจและแข็งทื่อมากบางทีสิ่งที่เขาพูดตอนนี้อาจเป็นเพียงการฟังเพื่อตัวคุณเองมากกว่า หากฉันได้รับบาดเจ็บด้วยอย่าลังเลที่จะยิงมาที่นี่ฉันกลัวความเจ็บปวด หลิวเว่ยยิ้มชี้ไปที่หัวใจของเขาเองท่าทางของชายผู้แข็งแกร่งนั้นดูสบายๆมันดูราวกับถ้าเขาไม่สนใจสักนิด แต่ความเจ็บปวดในดวงตาของเขาไม่สามารถซ่อนไว้ได้ บ้าเอ้ยไม่มีแม่สามีคนไหนที่ยังกลัวความเจ็บปวดใครๆก็ตอบตกลงถ้าใครบาดเจ็บติดเชื้อจะแก้ให้ในนัดเดียว ผมไม่ฆ่าพี่หรอกตอนนี้ทุกคนโอเคแล้วอย่าให้ฉันหมึกร่างกายของคุณยังเปียกอยู่ฉันยังไม่อยากอาบน้ำและนอนแต่พรุ่งนี้ฉันต้องรีบเพราะผู้ชายจะเศร้าและเศร้าน้อยลง ฮันหยานอารมณ์เสียมากเขามีคืนแห่งความดื้อรั้นจะตายก่อนอย่างไร โจจีพยักหน้าเห็นด้วย การให้เหตุผลของฮันหยานไม่ดีเท่าบางคนแต่เป็นการดีกว่าที่จะสนับสนุนจิตวิญญาณ เราทำงานร่วมกันและไม่มีความยากลำบากอย่างน้อยเราจะคิดว่าสมองของเรามีความยืดหยุ่นมากกว่าซอมบี้ และมือของเราก็ว่องไวกว่าซอมบี้มันจะไม่เกิดขึ้นเราจะซ่อนได้ไหมเรามีปืนอยู่ในมือ อยู่เลอร์ได้ยินพวกเขาคุยกันและพบว่าเขารู้สึกสะเทือนใจอีกครั้งเขาไม่ได้คาดหวังว่ายมโลกจะใจดีและชอบทำขนาดนี้และรีบพูดแทรก ไม่ ฉันอยากจะขอบคุณพี่หัวที่มาช่วยฉันในวันนี้ไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่สามารถช่วยชีวิตเราได้ ในเวลานี้ซูเสี่ยวโปก็หันหน้าไปมองอยู่เลอร์แล้วพูดอย่างจริงจังว่าขอบคุณที่ช่วยฉันตอนนั้นเขาเกือบถูกซอมบี้ข่วนไม่อย่างนั้นมันคงไม่สะเทือนอารมณ์ขนาดนี้ ฮันหยานตบโต๊ะด้วยฝ่ามือโอเคขอบคุณขอบคุณมีมากมายไม่สิ้นสุดในเมื่อทุกคนอยู่ด้วยกันคุณควรช่วยเหลือกันด้วยความช่วยเหลือจากกันและกันเราจะผ่านไปได้ ต้องขอบคุณเหมาที่คุณสามารถทำได้ในใจมาสัญญากันเถอะตอนนี้อาจารย์มีเรื่องจะประกาศ ซูเสี่ยวโปและอยู่เล่อหน้าแดงและดูฮันหยานที่ไม่ปิดปากแล้วความโศกเศร้าก็หายไป เมื่อฮันหยานมีเรื่องจะพูดทุกคนก็เงยหน้าขึ้นมาและคิดว่าเขามีเรื่องสำคัญผลที่ตามมา ฉันเห็นว่าฮันหยานใจร้อนและมองโจจีรีตาคุณแม่ของเขาตอบอาจารย์คุณคิดอย่างไรอย่าทำให้อาจารย์หิวโหยอีกต่อไป โอ้ฮันหยานเงียบอยู่ในห้องสารภาพใช่ไหม โจจีพูดไม่ออกได้แต่คิดคนโง่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาถ้าเขาเหมือนคนอื่นบ้างใครจะกล้าว่าเขา เขาถอนหายใจเบาๆทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะดีใจที่ถูกสารภาพแต่เขากลับสนใจให้เป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำฉันแค่ฟังฮันหยานแล้วพูดว่าวันนี้และพรุ่งนี้ถ้าฉันตายฉันไม่อยากจะเสียใจฉันไม่สนยังไงสักคุณบอกฉันหน่อยสิอะไรจะเกิดขึ้นล่ะคุณพูดแบบนั้น ฮันหยานจะหลีกทางให้หมูที่ตายแล้วไม่กลัวน้ำเดือดด้วยวิธีนี้มีความไม่เต็มใจอย่างมากและจุดยืนที่ไม่มีที่สิ้นสุด โจจีลูบหน้าผากของเขาและห้องยังคงสว่างไสวภายใต้แสงไฟสปอตไลท์เขาไม่ได้ให้โอกาสฮันหยานพูดเขาดูเรื่องตลกอยู่แล้ว และไม่สนใจที่จะดูอีกต่อไปริมฝีปากเย็นชาที่ถูกแช่แข็งเพราะฝนตกลงมาโดยตรงปิดกั้นปากที่พูดพล่อยๆตกลง มีคนตะโกนและชายในห้องก็ผิวปาก เธอหน้าด้านเหมือนฮันหยานมาโดยตลอดนี่จะเป็นโอกาสที่หายากเมื่อเธอพูดคำที่ทำให้ทุกคนเป็นลม เธอมองดูโจจีด้วยความแค้นใจครึ่งหนึ่งและหน้าแดงแล้วพูดว่าตายซะ ใจร้ายน่าอายสำหรับเขาเขาคือฮันหยานใช่ไหม ในเวลานี้โดยใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เฉาเล่ยจึงพาหวังซูปิงไปและขอให้อยู่เล่อ อาบน้ำและรอให้ทุกคนไตร่ตรองว่าสินค้าทั้งสองได้รับการฟื้นฟูและสดชื่นแล้วและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังลำบากเซียวหยางจึงไปอาบน้ำก่อนและคิดถึงเรื่องนี้ที่เหลือผมจะบอกว่าพรุ่งนี้เช้าฮันหยานไม่ใช่เรื่องง่ายในปีนี้ ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในด้านบวกแล้วเขาก็มีความสุขมากเช่นกันต่อเนื่องจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นใจของฉันเริ่มไม่สมดุลทันทีจนถึงตอนนี้เขาเคยจูบไปจริงเพียงครั้งเดียว และทำไมทั้งสองถึงได้แสดงความรักต่อกันทุกที่ทุกเวลาเขาเชื่อว่าถ้าคืนนี้มีห้องไม่เพียงพอทั้งสองอาจจะอายุด้วยกัน หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและดวงตาของหวังซูปิงก็ขุ่นเคือง ฉันพบโอกาสเมื่อคืนนี้เดิมทีฉันอยากนอนกับไปจริงแม้ว่ามันจะไม่ดีไปกว่านี้แล้ว แต่ก็มีเนฟไรเซียวอย่างที่เพิ่งพบกับทีมต่อต้านหมาป่าหวังซูปิงเฉาเล่ยและฉินห่าวอัดแน่นอยู่ในห้องสองเตียงสองห้องนอนซึ่งมีช่องว่างระหว่างเขา เซียวหยางทำอะไรไม่ถูกเขาแค่ส่งพี่น้องไปพักผ่อนและเฝ้าดูตัวเองอยู่ในห้องนั่งเล่นสำหรับฉินห่าวที่อายุยังน้อยเขาตัดสินใจให้อภัยชั่วคราว เมื่อหวังซูปิงตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเขารู้สึกหนาวเฉาเล่ยปกป้องคนรักของเขาและเกิดประกายไฟระหว่างเซียวหยางและไปจิง ทันทีที่ไปจิงก้าวออกจากประตูห้องพวกเขาก็เห็นทั้งสองมองหน้ากันด้วยความรักใคร่เมื่อเดาได้ก็รู้เหตุและผลเขายิ้มเอียงเฉาเล่ยชี้นิ้วไปที่เขาแล้วพูดว่า คนรักของคุณอยู่ที่นั่น ผู้ชายที่มองฉันทำอะไรมา หัวใจของเซียวหยางเบ่งบานและความหดหู่เมื่อคืนนี้ก็หายเป็นปกติทันที เฉาเล่ยรู้สึกหงุดหงิดและพบว่านายน้อยมักจะถูกโยนทิ้งไปเมื่อเขาใช้มันเสร็จแล้วเมื่อคืนเขายังเห็นนายน้อยซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มและปิดปากเงียบและได้แต่ยิ้ม เช้านี้เขาก็ดูแลตัวเองได้ไม่นานไปแปรงฟัน ล้างหน้าตัดสินใจทำเป็นล่องหนและไม่สนใจคนที่เป็นลมเพราะความรัก มีคนลุกขึ้นทีละคนครั้งนี้เร็วเกินไปจริงๆเมื่อเห็นว่าทุกคนทำเสร็จแล้วไปจริงก็ค้นหาบ้านอีกครั้งมันเป็นไม้ถูพื้นทุกอย่างที่ทำงานก็ถูกเคลียร์ทันที ปีศาจอาจเข้าไปในหมู่บ้านไม่สะอาดเท่าไหร่ ในปากของทุกคนเซียวหยางประกาศการจากไปของเขาและบอกทุกคนว่าจิตวิญญาณของเขามีความต้านทานต่อไวรัสซอมบี้ในร่างกายเป็นอย่างมากตราบใดที่ไม่โดนกัดก็ไม่ติดเชื้อ คนธรรมดาต้องให้ความสำคัญกับพวกเขามากขึ้นดูแลกันและกัน เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกโล่งใจพี่น้องที่พัฒนาพลังตบหน้าอกของพวกเขาเพื่อรับประกันว่าพวกเขาจะปกป้องความปลอดภัยของทุกคน หากพวกเขาไม่ได้พัฒนาพลังพวกเขาก็จะมีความสามารถต่อสู้อันแรงกล้าที่ลุกขึ้นในใจและกายเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เร็วที่สุดและวางแผนแบ่งหน้าที่ให้เหมาะสมของแต่ละคน หลังจากขึ้นรถบัสแล้วเขาก็ไม่รีบร้อนอีกต่อไปเซียวหยางสั่งให้รวบรวมวัสดุในเมืองก่อนและหยุดเดิน เดิมที่มีซอมบี้ไม่กี่ตัวในระหว่างวันแต่ละเขตดูเหมือนจะแตกต่างออกไปเมื่อพวกเขาออกจากบ้าน ทุกคนก็ได้ยินเสียงดังซอมบี้หลายสิบตัวไล่ล่าชายและหญิงไปทางทิศตะวันตก เซียวหยางสั่งโดยตรงไปทางใต้คนที่อยู่ในผ้าคลุมรถคนเก็บพลังงานรวบรวมวัสดุฉันและไปจริงไปตลอดทางและพาหลี่เฉียงไปทางอื่นหลี่ยี่กังวลกลัวและไม่เต็มใจแต่สุดท้ายก็ปล่อยมือไปแล้วแต่ที่หัวลูกชายของเขาและเร่งเร้าอย่างระมัดระวังลูกต้องฟังลุงนะรู้ไหมหลี่เฉียงพยักหน้าอย่างมั่นคงพ่อมั่นใจได้ว่าฉันจะเชื่อฟังและช่วยเหลือทุกคน รถมาจอดที่ประตูห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ไม่ไกลซอมบี้รวมตัวกันในทันทีแต่โชคดีที่มีไม่มาก เด็กดีอยู่เล่ออุ้มหลี่เฉียงและทุกคนก็รีบลงจากรถประตูห้างสรรพสินค้าเปิดอยู่ ข้างในยุ่งเหยิงและหลายสิ่งหลายอย่างถูกทำลาย เมื่อรู้ว่ากรงเล็บของซอมบี้จะไม่ส่งผลต่อความสามารถของอยู่เลอร์ถ้าเขายังฝึกความแข็งแกร่งอยู่เสมออยู่เลอร์จึงกล้าหาญมากขึ้นและเป็นผู้นำได้ ด้วยสัญชาตญาณและความแข็งแกร่งทางจิตก่อนที่อันตรายจะมาถึงเขาก็ยิงปืนออกไปทันที ดวงตาของไปจิงมองตรงไปที่เคาน์เตอร์เครื่องประดับที่ชั้นหนึ่ง เซียวหยางเข้าใจ คุณไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นบนส่วนไปจิงกับฉันไปที่โกดัง เซียหมินหังพยักหน้าไม่มีคนคัดค้านเรื่องนี้เซียวหยางรีบขึ้นไปชั้นบนไปจิงรีบตรงไปที่เคาน์เตอร์หยก แม้ว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์หยกเหล่านี้จะอยู่ในระดับปานกลางแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ คอลเลกชันหยกมีความใกล้ชิดและทั้งสองร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด หลังจากเก็บของเสร็จก็ไปที่โกดังด้านหลัง เมื่อเปิดประตูโกดังไปจริงขมวดคิ้วก่อนสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจ เซียวหยางเหลือบมองไปรอบๆขึ้นเครื่องได้เร็วมากไม่มีอะไรผิดปกติรีบหน่อยมีร้านฮาร์ดแวร์อยู่ข้างหน้าเราจะไปที่นั่น ไปจริงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขารู้สึกว่าการระบาดของไวรัสประจำเทศมณฑลมันเร็วเกินไป ดูร่องรอยที่นี่น่าจะผ่านมาหลายวันแล้วแต่ถึงจะบอกว่าวุ่นวายมานานแล้วจะไม่มีข่าวคราวได้อย่างไรและ2 วันนี้ผ่านไปหลายเมืองหลายเมืองเหลือแต่มณฑลนี้เท่านั้น เหมือนเมืองที่ตายแล้วและแม้แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หายาก ตอนนี้ไวรัสระบาดแค่ไม่กี่วันยังน่ากลัวขนาดนี้หวังว่าที่อื่นคงไม่เลวร้ายไปกว่านี้นะ จบตอนที่53ตอนที่54การฆ่าแบบครอบคลุม ทั้งสองรีบเก็บข้าวของและเห็นว่าคนอื่นๆยังไม่ออกมาพวกเขารีบไปที่ร้านข้างๆอีกครั้ง สิ่งใดก็ตามที่ไปจึงเห็นมันมีทั้งประโยชน์และไม่มีประโยชน์อย่างไรก็ตามมีพื้นที่มากมายมันเริ่มว่างเปล่า ใช้เวลาไม่นานนักคนที่ชั้นบนก็ลงมายกเว้นว่าอยู่เล่อกำลังอุ้มหลี่เฉียงอยู่และทุกคนก็ถือกระเป๋าใบใหญ่ที่มีผ้าปูที่นอนอยู่บนหลังของเขา แค่นั้นแหละที่เหลือก็อยู่ในเซียวหยางหมดซูเปอร์มาร์เก็ตก็เหมือนถูกปล้นขวดและกระป๋องเต็มพื้นข้าวโปรยไปทุกที่เรายังไม่ได้ไปบนชั้น3มานี่ก่อนเซียวหยางนั่นก็เต็มแล้วเช่นกัน เซียวหยางพยักหน้าปล่อยให้ไปจริงติดตั้งเพียงบางส่วนเท่านั้นและนำส่วนที่เหลือไปไว้บนรถ แม้ว่าจะมีความสามารถด้านอวกาศแต่เขาไม่สามารถเตรียมอะไรจากภายนอกได้ ไปจริงหน้าแดงและรู้สึกละอายใจในใจเขาไม่เคยคำนึงถึงประเด็นเหล่านี้เลย พื้นที่ของเซียวหยางว่างเปล่าคนอื่นก็กลับห้างกองโจเรียวหยางและไปจริงที่ร้านริมถนน ซ้ำ3 ครั้งเมื่อเห็นว่าห้างสรรพสินค้าเกือบจะโล่งแล้วทุกคนจึงกลับไปที่รถและเดินหน้าต่อไป หยุดแล้วหยุดตลอดทางออกจากเขตฉันแค่เร่งความเร็วเท่านั้น ฉันไปที่ปั๊มน้ำมันและต้องการเติมน้ำมันเป็นผลให้ฉันไม่มีน้ำมันไม่เหลือสักหยด ไม่เพียงแต่โกดังเท่านั้นแต่แม้แต่ปืนน้ำมันก็ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยสีเทาหนาๆทุกคนเสียใจที่กำลังจะขึ้นรถยูเลอร์ได้ยินการต่อสู้ครั้งแรกและมองย้อนกลับไปเช้านี้ดูเหมือนจะมีคนอยู่สอง3 คน ไปจริงเลิกคิ้วและรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าทั้งสองจะมีความสามารถเพียงพอแต่เขาก็สามารถหนีจากซอมบี้กลุ่มใหญ่ได้ เซียวหยางเงียบไปครู่หนึ่งรอสักครู่ก่อนจังหวัดนี้แปลกจริงๆบางคนอาจอยากถาม จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาแต่ไกลผู้หญิงคนนั้นขี่อยู่ข้างหน้า และผู้ชายก็ปล่อยพลังที่อยู่ด้านหลังซอมบี้2-3 ตัวที่อยู่ข้างหลังเขาถูกกำจัดออกไปหลังจากนั้นไม่นาน ก่อนที่พวกเขาจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจพวกเขาเห็นรถคันข้างหน้าไม่มีแปลกใจไม่มีการโห่ร้องก่อนอื่นให้ระวัง หญิงจึงหยุดมอเตอร์ไซค์แต่ไกลไม่ก้าวไปข้างหน้า ชายคนนั้นเปิดหมวกกันน็อกแล้วมองดูดูเหมือนเขาจะรออย่างเงียบๆและดูเหมือนเขาจะตื่นตัว เมื่อเซียวหยางเห็นดังนั้นเขาก็หยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาโจจีไปถามสถานการณ์สิ โจจีตอบรับคำสั่งของเขาและลงจากรถเพียงลำพัง ชายและหญิงมองเห็นเพียงคนเดียวและความตื่นตัวในดวงตาของพวกเขาก็หายไปอย่างเห็นได้ชัด แต่พวกเขายังคงรักษาท่าทางการโจมตีซึ่งผิดเล็กน้อยและทั้งสองก็จะวิ่งเร็วอย่างแน่นอน หลายคนพูดคุยกันสักพักและดูเหมือนว่าชายและหญิงจะเสียสมาธิ สีหน้าของผู้หญิงถูกเขียนไว้บนใบหน้าระหว่างคำพูดพวกเขาจะโกรธและเศร้า จากนั้นจึงตกลงไปในอ้อมแขนของชายคนนั้นและน้ำตาไหล ชายคนนั้นทำให้เธอสงบลงครู่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มวิญญาณของเขาใหม่ ฉันไม่รู้ว่าโจจีพูดอะไรกับพวกเขาความปิติยินดีในดวงตาของพวกเขาแวบขึ้นมา จากนั้นไม่นานโจจีก็กลับมาและชายและหญิงก็ยังคงอยู่กับที่ต่อไป โจจีมาหาเซียวหยางด้วยสีหน้าตกตะลึงและพูดว่าพวกเขาเป็นชาวเมืองในคืนที่ไวรัสระบาดสถานการณ์การแพร่ระบาดก็รุนแรงที่นี่และในเมืองโดยรอบ รัฐบาลปิดกั้นข่าวและฆ่ามันให้หมดพอลุกขึ้นทั้งสองก็หนีออกจากสถาบันไป การฆ่าแบบครอบคลุมคุณหมายถึงอะไรหวังซูปิงถามก่อนที่เซียวหยางจะพูด โจจีไม่มีพลังมากฉันไม่รู้จะตอบมันยังไงไม่อยากจะเชื่อแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเชื่อผู้คนมีความชอบธรรมและเป็นธรรมในสถานการณ์เช่นนี้ใครจะล้อเลียนเรื่องแบบนี้ได้ ไปจริงตะคอกและในที่สุดก็ไขข้อสงสัยได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เมืองนี้มีซอมบี้น้อยลงไม่น่าแปลกใจเลยที่ปั๊มน้ำมันมีชั้นขี้เถ้าในความเป็นจริงแม้แต่รัฐบาลก็ไม่ยุ่งวุ่นวาย ไม่ต้องพูดถึงการฆ่าในเมืองหรือฆ่าในจังหวัดเลย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่การเสียสละชนกลุ่มน้อยก็ควรจะอยู่ในสายตาของผู้บังคับบัญชา และเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวจะแพร่กระจายไปต่างประเทศได้อย่างไร มีอุกกาบาตตกอยู่ใกล้ๆที่นี่หรือเปล่าหากเป็นเช่นนั้นก็สมเหตุสมผลที่จะอธิบายว่าเหตุใดเมืองนี้จึงได้รับผลกระทบร้ายแรง เซียวหยางพยักหน้าและพูดเบาๆยกเว้นทางเหนือและชายฝั่งเทศมณฑลเกาผิงก็มีอุกกาบาต เมื่อเขาตรวจสอบเส้นทางเขาสังเกตเห็นว่าคราวนี้อุกกาบาตตกลงมาซึ่งเกือบจะทั่วโลกมี3ลูกในประเทศนี้ ไปจึงรู้สึกรำคาญเขาตรวจสอบคอมพิวเตอร์อย่างชัดเจนแต่ไม่ได้ใส่ใจกับรายละเอียดเหล่านี้อุกกาบาตของเขาลงจอดที่จังหวัดนี้ด้วยแต่ที่อยู่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เซียวหยางเหลือบมองเขาโดยไม่ถามฉากเล็กๆของเขาสีหน้าทั้งหมดเขียนไว้บนใบหน้าของเขา และด้วยการขยับศีรษะเล็กน้อยเขาก็เดาเหตุผลได้สันนิษฐานว่าโรคระบาดที่นี่รุนแรงต้องเกี่ยวข้องกับอุกกาบาตหรือนี่ ภัยพิบัติระดับโลกนี้ก็เกี่ยวข้องกับอุกกาบาตด้วย โจจีลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าหนึ่งในนั้นคือพลังลมอีกอย่างคือระบบน้ำดูฉันสิ เซียวหยางแทบจะไม่คิดถึงเรื่องนี้เลยและเหลือบมองโจจีถามพวกเขาว่าจะไปที่ไหนพาพวกเขาร่วมทางกับเรา แต่ไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรแน่นอนว่าหากสามารถร่วมทีมได้ดีขึ้นในอนาคต หากอยากแข็งแกร่งขึ้นทีมก็ต้องรองรับคนใหม่ระบบลมระบบน้ำแล้งสองคนนี้ก็หนีไม่พ้นหนีจากปากซอมบี้เหลือชั่วคราวให้สังเกตก่อน ฉันถามแล้วโจจีตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกคำพูดของชายและหญิงทำให้เขาตื่นตระหนก พวกเขาไม่ได้รับอันตรายใดๆทางกายภาพระหว่างทางประการแรกเพราะพวกเขาเดินเร็วและประการที่สองเนื่องจากอำนาจการยิง อย่างที่สามเป็นเพราะภูมิหลังตัวตนของไปจริงและไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้าที่จะหยุดยั้งมัน ในปัจจุบันนี้พูดได้นะแต่เมื่อโลกวุ่นวายจริงๆเมื่อเผชิญกับกองกำลังอันทรงพลัง30หรือมากกว่านั้นยังไม่เพียงพอที่จะมองและสำคัญมากในการรับสมัครคนใหม่ๆในทีมซึ่งมันจำเป็น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากนั้นไม่นานโจจีก็พาทั้งสองมารวมกัน เซียวหยางเหลือบมองพวกเขาเบาๆขึ้นรถก่อนรีบไปต่อมีบางอย่างจะพูดบนรถ ชายและหญิงมองหน้ากันมีรถ4คันผู้คนในรถบ้านมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่มีใครรู้ว่าควรขึ้นรถคันไหน ไปจริงจ่อหัวของเขามาที่นี่ฉันมีอะไรจะถามคุณอันที่จริงเขาอยากรู้มากชายและหญิงหนีออกจากสถาบันได้อย่างไร ในชาติที่แล้วเขาใช้สมองอย่างหนักและถูกจับกุมหลายครั้งคิดแล้วก็ต้องชื่นชมแต่บางครั้งคำตอบก็มักจะคาดไม่ถึงเสมอ เมื่อเห็นเซียวหยางพยักหน้าชายและหญิงก็มาถึงรถอาวีเท่านั้น และไปจริงก็มีความไม่พอใจเล็กน้อยและคำพูดของเขาก็ถูกเพิกเฉย เซียวหยางหัวเราะเบาๆและนั่งบนโซฟากับไปจริงเขาพบว่าจริงๆแล้วเขาชอบรถคันนี้มากกว่าที่อื่นๆอย่างน้อยหวังซูปิงก็ได้แต่จ้องมองในรถเท่านั้น เมื่อเห็นสถานะของไปจริงและเซียวหยางพวกเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อย และผ่านไปด้วยความประหลาดใจพวกเขาถอนการแสดงออกอย่างรวดเร็วและไม่มีความผิดปกติใดๆบนใบหน้าของพวกเขา ไปจริงพอใจกับสิ่งนี้มากโดยชี้ไปที่โซฟาตรงข้ามนั่ง หลังจากที่ทั้งสองนั่งลงซูเล่รู้สึกขอบคุณที่ได้เห็นผู้หญิงคนเดียวกันเธออยู่ในกลุ่มผู้ชายทุกวัน เธอพบว่าเธอกำลังจะกลายเป็นชายเขยเมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าเสียหายจึงหยิบออกมาจากตู้สองอันด้วยเสื้อผ้าหนาๆนี้เพิ่งเอามาจากห้างก็ไปเทน้ำร้อนสองถ้วย ความกระตือรือร้นนี้ยับยั้งชายและหญิงตอนนี้มันสงบและสงบแต่มันคงจะเครียดแต่ฉันสามารถดื่มน้ำร้อนได้สักแก้วและหัวใจของฉันก็ดูอบอุ่นขึ้น ผู้หญิงตาแดงก่ำไม่เคยนึกถึงถ้วยน้ำร้อนเลยหายากมากนานแค่ไหนแล้วที่พวกเขาไม่มีอาหารร้อนๆ หลังจากเกิดภัยพิบัติเพียงไม่กี่วันแต่ก็รู้สึกเหมือนมีชีวิตที่ยืนยาว เมื่ออารมณ์ของพวกเขาสงบลงไปจึงถามว่าคุณชื่ออะไร ชายและหญิงไม่ได้รอการขยิบตาของเซียวหยางในครั้งนี้เมื่อเขาเห็นสถานการณ์ตรงหน้าก็ไม่มีอะไรที่เขาไม่เข้าใจชายคนแรกตอบ ฉันชื่อหยางฉงฮุ่ยปีนี้อายุ 28 ปีชายผู้ใช้พลังงานลมทำงานในสำนักงานจ่ายไฟ ฉันชื่อหลิวฮุยแฟนสาวของเขาผู้มีพลังน้ำติดตามเขามา ไปจริงพยักหน้าพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ไวรัสระบาดเมื่อใดคุณถูกจับได้เมื่อใดและคุณหลบหนีได้เมื่อใด เมื่อเห็นว่าตาของหลิวฮุยเป็นสีแดงอีกครั้งหยางฉงฮุยก็ตบไหล่ของเธอแล้วตอบว่าวันที่ 18 มิถุนายนเทศมณฑลอยู่ในความสับสนวุ่นวาย วันนั้นหลิวฮุยและฉันอยู่ที่บ้านและลูกชายของลูกพี่ลูกน้องของเธอกำลังพูดคุยการแต่งงานในวันพระจันทร์เต็มดวง ผลลัพธ์ที่ได้คือความคิดโบราณและโชคดีมากหยางฉงฮุยเมาแล้วทั้งสองก็กลับไปพักผ่อนล่วงหน้า บ้านในชนบทไม่เหมือนเมืองในชนบททุกบ้านอยู่ไม่ไกลบ้านของหลิวฮุยอยู่ไกลมีคนสองคนอยู่ใกล้ๆยกเว้นรุ่นน้องที่ทำงานในเมือง รุ่นพี่ยังอยู่ติดกันในชนบทและพวกเขาก็วิ่งไปงานแต่งงานการมีลูกชายในชนบทเป็นเรื่องใหญ่ พวกเขาทั้งสองนอนหลับจนถึงรุ่งสางและหลบหนีไปเพราะเหตุนี้วันรุ่งขึ้นพวกเขาพบสิ่งผิดปกติหลังเที่ยงหลิวฮุยเฝ้าดูพ่อแม่และพี่ชายของเขากลายเป็นสัตว์ประหลาด หากพวกเขาไม่ได้พัฒนาพลังก็มีหยางชงฮุยดึงอาจจะตายไปนานแล้ว ในเวลานั้นหลิวฮุยบ่นเกี่ยวกับหยางชงฮุยแต่ไม่คาดคิดว่าเมื่อพวกเขากลับมายังที่ตั้งของเทศมณฑล ยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารอพวกเขาอยู่พวกเขาไม่ได้เข้าไปในเมืองเลยและถูกจับกุมก่อนเพราะเครื่องบินบินไม่ได้จึงไม่ได้เข้า ด้วยความเร่งรีบที่จะส่งพวกเขาออกไปมีอีกหลายสิบคนถูกจับกุมพร้อมกัน จากปากของคนเหล่านั้นทั้งสองได้เรียนรู้ว่าเมืองในเทศมณฑลล่มสลายแล้วทหารได้กวาดล้างมันเรียบร้อยแล้วและผู้คนจำนวนมากก็กลายเป็นสัตว์ประหลาด พวกเขาสามารถหลบหนีได้เนื่องจากการพัฒนาอำนาจใครเคยคิดว่าเพิ่งรอดจากภัยพิบัติและล้มลงอีกครั้งเข้าไปในอุ้งเท้าหมาป่า บางคนเกลียดที่ตัวเองโง่คงจะดีกว่านั่งรอกองทัพมากกว่าที่พวกเขาเคยเรียนมาก่อน เมื่อพวกเขาคิดว่าเป็นเช่นนี้ในชีวิตของพวกเขาใครจะรู้ว่าเมื่อคืนก่อน จู่ๆนักจิตวิทยาก็กลายพันธุ์และเห็นผู้คนและบุคลากรที่ดูแลพวกเขาก็กลายเป็นซอมบี้ วุ่นวายทั้งตึกเลยดูเหมือนว่าทองแดงและเหล็กที่หักไม่สามารถทนต่อการกระแทกได้ ทั้งสองหนีไปซ่อนตัวในทิเบตเพียงเพื่อพบว่าคนทั้งมณฑลเสียชีวิตแล้วอย่างฉงฮุ่ยไม่พบเมืองหลวงร่างกายพ่อแม่ของเขา เมื่อพวกเขาเห็นพวกเขาทั้งสองก็ระมัดระวังเพราะรถของพวกเขาดีเกินไปสะอาดเกินไป และพวกเขาก็กลัวจริงๆฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องกลัวไปกว่านี้หลังจากขึ้นรถ ในชีวิตนี้คนธรรมดาสองคนไม่เคยมีรถนั่งดีๆแบบนี้ หวังซูปิงเงียบไปบางทีหลังจากความตกใจเมื่อ2 วันก่อนหน้านี้อาจจะได้ยินว่าคำพูดของคนสองคนหนักหน่วงแต่ก็ไม่ได้อึดอัดมากนัก เซียวหยางและไปจิงจ้องมองกันและกันดวงตาที่มืดมนก็เฉียบคมคุณหมายความว่าพลังก็กลายเป็นซอมบี้ด้วย หัวใจของหยางฉงฮุ่ยตึงเครียดเขาแอบเพิ่มความระมัดระวังนั่งตัวตรงแล้วพยักหน้าใช่ หลิวฮุยพิงแฟนของเธอแน่นแล้วมองไปรอบๆดูเหมือนจะมองหาความก้าวหน้า หลังจากต่อสู้มา2-3 วันความตื่นตัวดูเหมือนจะกลายเป็นสัญชาตญาณ ซูเล่ยิ้มและพูดปลอบใจอย่ากังวลไปพี่ชายของฉันแค่ถามคำถามเขาเคยเป็นสามเขาแย่มากอย่ากลัวเลย ทั้งสองโล่งใจแต่หัวใจของไปจิงกลับจมลงตามที่พวกเขาพูดซอมบี้ระดับแรกน่าจะปรากฏตัวออกมาแล้วโชคดีที่พวกเขาไม่ได้เจอพวกเขา ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะถูกแบ่งระหว่างถนนทั้งสองสายเมื่อวานนี้และพวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้น เสี่ยวหยางครางเล็กน้อยแล้วถามว่าซอมบี้ไปทางไหนและคนในเมืองถ้าฉันเดาถูกคนในเทศมณฑลน่าจะมีคนเยอะมาก หยางฉงหุยส่ายหัวฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพอเราเจอซอมบี้หลายตัวเราก็วิ่งหนีไปเราจะสนใจได้อย่างไรว่าเราไปที่ไหนส่วนในเมืองเมื่อเราหลบหนีก็ไม่มีใคร แค่ฟังนักจิตวิทยาที่ถูกจับกุมอยู่ไห่ก็จัดคนไปปล้นโรงพักแล้วพาทุกคนไปต่อต้านที่เหลือผมไม่รู้ เซียวหยางเงียบไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นทั้งสองยังคงนั่งตัวตรงเหลือบมองที่ซูเล่ยและพูดเบาๆคุณแนะนำพวกเขาให้รู้จักกับสถานการณ์หยุดสักพักแล้วแจ้งให้ทุกคนทราบ อยู่เล่อหัวเราะเก่งจริงๆแล้วเธออยากพูดมานานแล้วไม่ค่อยได้เจอผู้หญิง แถมยังใช้ระบบน้ำแบบเดียวกันทุกวันนี้มีเจ้านายใหญ่ๆมากมายทั้งแก่ เธอต้องการคนจริงๆแนวหน้าเดียวกันไม่เช่นนั้นเธอก็กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะถูกส่งออกไปสู่เครือข่ายการอ่านนวนิยายสกปรก จบตอนที่54